สวัสดีครับ ก็ระหว่างขับรถกลับบ้านนะครับ ก็มีเรื่องจะเล่าให้ฟังสำหรับชาวสะเก็ดเงินนะครับ ที่ ยังรักษาตัวอยู่อย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะครับ การ จะหายจากโรคนี้โดยไม่ใช้สเตียรอยด์นะครับ แบบยั่งยืนนะครับ ที่เราสามารถอยู่กับมันได้และคุมให้มันสงบได้นะครับ เนี่ยก็คือเราต้องคุมอาหารใช่ไหมครับ รู้ว่าเราแพ้อะไรนะครับ ต้องคุมอาหารอย่างเข้มงวดนะครับ แล้วก็มีวินัยอย่างสูงในการออกกำลังกายในการตากแดดนะครับ3อย่างนะครับเป็นคีย์หลักแล้วอาการของเรา จะดีขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเราไม่ใช้สเตียรอยด์นะครับ หรือ ยาแก้แพ้ต่างๆนะครับ คือมันยังมีหลายประเด็นนะครับที่ บางคนทำตามแล้วมันอาจจะยังไม่ดีขึ้นนะครับ เพราะว่าบางทีเราอาจจะเป็นมีความทุกข์มีความเครียดอะไรแบบนี้มันก็เกี่ยวด้วยสำคัญมากนะครับ เรื่องความทุกข์ความเครียดนะครับผมจริงๆแล้วกำลังใจเนี่ยเป็นเรื่องของ ที่ดีมากนะครับ ในการทำให้หายป่วยนะครับ จากโรคสะเก็ดเงินนะครับ ซึ่ง การมีกำลังใจหรือการมีความรักเนี่ยจะเป็นแรงผลักดันนะครับ ในการมีความรักที่ดีเนี่ยมันจะเป็นแรงผลักดันทำให้ร่างกายนะครับหลั่งสารความสุขนะครับ เพื่อที่จะรักษาโรคสะเก็ดเงินนะครับ ด้วยอันนี้ก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งนะครับ ซึ่งผมอยากจะพูดให้ฟังนะครับ แต่บางทีเนี่ยครับ มันอาจจะเป็นโทษก็ได้นะครับ บางทีเราเครียดนะครับ บางทีบางคนโดนแฟนทิ้งก็มีใช่ไหมเรื่องของความรักหรืออะไรแบบนี้ ก็ทำให้ร่างกายเครียดอาจจะทำให้เสียใจก็ยิ่งหายช้าเข้าไปอีกนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยอันนี้ประเด็นที่จะมาพูดให้ฟังวันนี้ก็คือ บางคนปฏิบัติตามที่ผมบอกเลยแล้วมันไม่หายนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วบางที บางคนมีแฟนใช่ไหมครับ บางคนที่เป็นสะเก็ดเงินแล้วมีแฟนก็มีอะไรกับแฟน มีการกอดการจูบใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วแฟนเนี่ยอาจจะเป็นคนที่กินปกตินะครับ กินปกติ เช่นบางทีแฟนกินของหมักดองเงี้ยแล้วเรามีอะไรด้วยนะครับ แล้วก็หรือว่าจูบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่า แฟนกินเหล้ามาแล้วก็อาจจะมีเพศสัมพันธ์หรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็เกิด อาการแพ้ได้นะครับ ไม่เชื่อเหรอลองเสิร์ชดูก็ได้นะครับ เรื่องของในหนังสือพิมพ์ต่างๆ หรือข้อบทความต่างๆเนี่ยก็จะมีกล่าวถึง อะไรแบบนี้อยู่นะครับ ก็ต้องระวังด้วยนะครับต้องระวังในส่วนนี้ด้วย มันก็จะเป็นส่วนหนึ่ง แต่เรื่องของความรักเนี่ยมันเป็น ความรักเนี่ยมันเป็นบวกอยู่แล้วนะครับ ก็คือมันช่วยบรรเทานะครับ ถ้าเรามีรักที่ดีมี สิ่งต่างๆที่ดีมีไม่มีความเครียดนะครับ มีกำลังใจที่ดีเนี่ย มันก็จะเป็นช่วยตัวผลักดันให้หายได้เร็วมากขึ้นนะครับ ลอง ฟังไว้แล้วก็ลองปฏิบัติตามดูก็ได้นะครับ ว่านอกจากการ คุมอาหารนะครับที่ถูกต้องนะครับ เรื่องของคุมอาหารเนี่ยเราต้องทดสอบ ด้วยตัวเองนะครับ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยแพ้ไม่เหมือนกันนะครับ ก็ต้องลองดูนะครับแต่โดยที่ผม list อาหารไว้เนี่ยก็จะ เป็นสิ่งที่แนวทางที่สามารถ ปฏิบัติตามได้ในเบื้องต้นนะครับ แล้วเราก็ค่อยอาจจะขยายกลุ่มอาหารออกไปก็ได้นะครับ เริ่มจากคุมน้อยอย่างก่อนนะครับ แล้วก็ ออกกำลังกายเพื่อขับเหงื่อของเสียนะครับ และอย่าลืมตากแดดด้วยนะครับ ถ้าไม่ตากแดดก็เข้าตู้นะครับ ก็ยังไงเพื่อนๆก็ ลองดูคลิปอื่นประกอบไปด้วยนะครับ ที่ผมได้พูดถึงไว้นะครับ ก็จะสามารถเข้าใจทั้งหมดได้นะครับ แต่ยังไงก็การมีความรักมี กำลังใจที่ดีนะครับ ก็สามารถช่วยบรรเทาได้ เพราะเราจะไม่มีความเครียดนะครับ แล้วก็ เป็นแรงผลักดันให้เราหายได้ โอเคครับ ก็คลิปนี้พอแล้วล่ะ ก็ยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้ามีเรื่องอะไรจะเล่าให้ฟังต่อไปอีกครับ สวัสดีครับ